นาทีบุกจับ 2 หนุ่มค้ายาบ้า หลังขยายผลจากผู้เสพ วันที่ 22 มีนาคม 2563 นี่เป็นนาทีที่นายวิรัชเดช บุญเรืองขาว ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองกระบี่ นายพรชัย สอนประสม ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอคลองท่อม และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมกันเข้าจับกุม นายศุภทิน แดงร่า อายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 89/2 หมู่ 1 ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ และนายธนากร สิงห์วงศ์ อายุ 20 ปี บ้านเลขที่ 77/1 หมู่ที่ 4 ตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 429 เม็ด โดยจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ 89/2 หมู่ 1 ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้จับกุมผู้เสพในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ และอำเภอปลายพระยา ซึ่งผู้เสพรับว่าได้ซื้อยาบ้ามาจากผู้ต้องหาทั้งสองคนที่นำยาบ้ามาส่งให้ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบและเข้าจับกุมทั้งสองคน ขณะอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว จากนั้นนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทรายขาวดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้า และมียาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย